เริ่มแน่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก เก็บค่าเหยียบแผ่นดินต่างชาติ สามร้อย ประเทศได้คุ้มเสียหรือไม่ ก็มีข่าวออกมาเป็นรอบที่ สิบ เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ตอนนี้คือคอรอมอเห็นชอบแล้วว่า หนึ่ง มิถุนายนนี้จะเก็บค่าเหยียบแผ่นดินกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่เกี่ยวกับคนไทย เฉพาะชาวต่างชาติคนละ สามร้อย บาท เริ่ม หนึ่ง มิถุนายนแน่ ซึ่งรวมถึงคนไทยที่ถือพาสปอร์ตต่างชาติด้วย หมายถึงว่าไม่มีพาสปอร์ตไทย มีแต่พาสปอร์ตต่างชาติอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นต่างชาติ ก็จะเจอเก็บ สามร้อย ด้วย เนื้อหาไม่ได้มีอะไรก็คือ สามร้อย บาท เก็บโดยสายการบิน แต่ไม่ได้บอกว่าเก็บยังไง แล้วก็จะเริ่ม หนึ่ง มิถุนายน เฉพาะชาวต่างชาติและพาสปอร์ตต่างชาติ แต่ว่าวันนี้ออฟจะมาพูดถึงในแง่ที่ว่าถ้าเก็บไอ้สามร้อยบาทตรงเนี้ย ซึ่งดูเหมือนมันจะไม่เยอะ ซึ่งชาวต่างชาติเขาคงจ่ายได้อยู่แล้ว แต่ว่าเก็บไปแล้วเนี่ย ประเทศเนี่ยได้คุ้มกับที่เสียหรือไม่ สรุปสั้นๆก่อน ไอ้ที่ได้ก็คือได้เงินนิดเดียว ก็ สามร้อย บาทคูณจำนวนคนเข้าไป ซึ่งก็ยังฟื้นไม่เต็มที่ อันนี้ไม่รวมหักค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งในฐานะที่ออฟได้ติดตามมาตลอดเนี่ย ตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ย เขามีข่าวมา สองสาม ปี หรืออาจจะก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ย สุดท้ายไม่ได้เริ่มทำ แต่รอบนี้เขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร แต่เขาเคยพูดถึงอยู่ ฉะนั้นออฟก็เลยจะมาออกความคิดเห็น อ่า เงินเนี่ยได้แค่นิดเดียว เอา สามร้อย คูณ ยี่สิบ ล้านคนสมมุติ ก็เพียงแค่ หกพัน ล้านบาท จากนักท่องเที่ยว ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ภายในปี สองห้าหกหก นี้ อ่า ไอ้ที่ได้คือได้เงิน แต่ยังไม่ได้หักค่าดำเนินการใดๆ ซึ่งเดี๋ยวบอกอีกที แต่ว่าไอ้ที่เสียก็คือเสียภาพพจน์แน่ๆ ว่าจะมีการเก็บซึ่งได้ออกข่าวเสียภาพพจน์มาตั้งนานแล้ว แล้วก็โอเคไม่เป็นไร ถ้าเก็บไปแล้วทำดีจริงๆ เราก็ไม่ว่าอะไร เอาไปพัฒนาอะไรอย่างที่เขาว่าเนี่ยเราไม่ว่าอะไร ถ้าเก็บไปแล้วทำดีนะ แต่ว่าลองคิดดูว่าเงินเพียง หกพัน ล้าน ซึ่งยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ได้ก่อน ก็อย่างที่บอกว่า หกพัน ล้านทำอะไรได้บ้าง ซึ่งเขาเคยบอกนะ เออ รอบนี้ไม่ได้พูดถึง ก็คือเงินทั้งหมดเนี่ยที่ได้มาตัวเลขเนี่ยเอาไม่ได้ฟันธงนะ เขาอาจจะมีเปลี่ยนแปลงก็ได้ อ่า จะมีการต้องหักค่าดำเนินการก่อน ประมาณน่าจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนนี้ เสร็จแล้วก็จะมีการหักเป็นค่าประกันอุบัติเหตุให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ประมาณคนละ ห้าสิบ บาทจาก สามร้อย ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในหก ใช่ไหม ก็อีกเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ฉะนั้นหักหักแล้วเนี่ย ไอ้สามร้อยเนี่ย ซึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ สามร้อย เต็ม เพราะว่า สามร้อย เฉพาะทางอากาศ ส่วนทางคนที่เข้าทางบกก็จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เขาว่าให้จ่ายทางแอปหรือช่องทางอื่นๆ แต่ว่าทางอากาศเนี่ย สายการบินเป็นคนเก็บ ฉะนั้นเราก็ไม่ได้ได้เต็มที่ เอาเป็นว่าเหลือก็คือน่าจะครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้นหน่อยนึง แล้วประเทศไทยเคยมีนักท่องเที่ยวสูงสุด สี่สิบ ล้าน ปีนี้คงได้แค่ครึ่งเดียว หรือสมมุติว่าได้ถ้าได้เต็มก็ หมื่นสองพัน ล้าน แต่ว่าหักค่าดำเนินการอะไรก็เหลือน่าจะประมาณ ห้าหกพัน ล้าน ซึ่งถามว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง คือเขาควรจะมีการประชาสัมพันธ์ให้มากกว่านี้โดยเฉพาะกับคนที่จะโดนเก็บในส่วนของค่าประกันหมายถึงว่าเขาบอกเขาจะเอาไปเป็นประกันอุบัติเหตุฉุกเฉินด้วยนะเท่าที่เราอ่านมานะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เขาไม่ได้พูดถึงในนี้ฉุกเฉินคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอ่าเป็นหวัดจะไปเข้าโรงพยาบาลแห่งใดแห่งหนึ่งเพื่อไปรับยาหาหมอไม่เกี่ยวฉุกเฉินเท่านั้นถึงจะจ่ายให้ ก็คือควรจะมีการประชาสัมพันธ์โอเคเราเก็บคุณสามร้อยเขาบอกนะในข่าวนี้ว่าไทยจะเป็นประเทศแรกในโลกที่เก็บค่าเหยียบแผ่นดินแล้วก็มีการคืนกลับให้นักท่องเที่ยวในรูปแบบของประกันอ่ะงั้นควรจะบอกว่าคุณจะได้ใช้สิทธิ์นี้ได้อย่างไรได้ในกรณีไหนตั้งแต่พูดถึงเรื่องนี้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความรู้เรื่องใดๆเลยว่าจะใช้สิทธิ์นี้ได้ยังไงและใช้ที่ไหนได้บ้างสมมุติว่าส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยอ้าวโรงพยาบาลนี้บอกไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องอ่ะ แล้วก็ขนาดคูณสี่สิบล้านคนซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่ไทยเคยได้ก่อนโควิดแล้วเนี่ย หักค่าดำเนินการแล้วยังเหลือแค่น่าจะ หกพัน ล้านโดยประมาณเนี่ยมันดูเหมือนเยอะแต่ว่าถ้าเทียบกับรายได้ที่เราได้เนี่ยเคยได้สูงสุดเนี่ยสองล้านล้านนะกับเงินเหมือนมีรายได้สองล้านแต่ว่าบอกว่าจะเอา หกพัน บาทนี้ไปปรับปรุงสถานที่คือออฟคิดว่านะเราควรจะปรับปรุงไปก่อน เงินมันก็ไม่ได้เยอะอะไรใช่ไหมแล้วก็ถ้าสถานที่มันดีขึ้นถนนหนทางให้มันดีทางเดินบ้านเมืองดูสะอาดไม่เดินไปเจอกองขยะรกๆหรือว่าเดินตกท่อทางเดินที่มันแตกหกล้มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำป้ายบอกทางทำทางเดินริมชายหาดแหล่งท่องเที่ยวทำกระเช้าขึ้นเนินเขาหรืออะไรเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าทำแล้วมันดีเนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่มราคากับค่าโรงแรมหรือค่าอื่นๆได้ คือเราจะได้มากกว่านี้แน่เขามีบอกเคยบอกว่าจะเอาเงินนี้ไปปรับปรุงห้องน้ำให้สวยงามสะอาดเหมือนกับญี่ปุ่นเอ่อก็เลยสงสัยว่าห้องน้ำนี้ทำไปก่อนไม่ได้หรือ ครับสรุปว่าสิ่งที่ได้คือได้เงินนิดเดียวสู้ไปปรับปรุงอะไรทั้งหมดก่อนแล้วก็สามารถอัพราคาทีหลังได้ไม่มีใครว่าอะไรแน่ๆแต่ว่าสิ่งที่เสียคือความรู้สึกจำนวนเงินมันดูไม่เยอะมีบางที่บอกว่าเก็บคนไทยด้วยสิที่ออกนอกประเทศอย่างเงี้ย อันนั้นไม่ได้สิหมายถึงว่าคนไทยพาสปอร์ตไทยนะเพราะว่ามีการเก็บภาษีปกติอยู่แล้วถ้าเกิดว่าออกนอกประเทศแล้วกลับมาต้องเจอเก็บด้วยเนี่ยเท่ากับว่าเหมือนกับเก็บค่าออกนอกประเทศอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็แปลกๆนะเออแต่ว่าเสียความรู้สึกก็คือคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็ว่าอ่ะมีพวกนี้ด้วยหรือเงินไม่เยอะไม่เกี่ยวกับตัวเงินเกี่ยวกับความรู้สึกแล้วก็เก็บค่าเหยียบแผ่นดินนี่แค่ยอดภูเขาน้ำแข็งนะเพราะว่ามันก็มีเก็บค่าเข้าอุทยานด้วยทั้งทะเลทั้งบกเนี่ยเก็บหมดเคยได้ยินไหมคนไทยยี่สิบต่างชาติสองร้อยอย่างเงี้ยคนไทยยี่สิบต่างชาติสามร้อยอย่างเงี้ย บางที่ก็คนไทยห้าสิบต่างชาติห้าร้อยก็มีอย่างเงี้ยถามว่ามันก็ไม่เยอะนี่เขารวยอยู่แล้วคือเขามาทีนึงเขาเข้ากี่ที่ใช่ไหมมันหลายที่ปุ๊บก็ต้องสะอึกเคยเจอใน YouTube นี่แหละคนที่ทำ YouTube ต่างชาติคนหนึ่งอ่ะจำว่าต่างชาตินะคือไม่เจอกับตัวไม่รู้อ่ะนี่นี่คือฝรั่งพูดเองนะชาวต่างชาติคนอื่นเนี่ยเห็นเขาดูมีปัญหากันจังเลยกับไอ้ค่าเข้าอุทยานเนี่ยเออแต่ฉันไม่มีปัญหานะเขาบอกนะแต่ว่าพอเจอกับตัวปุ๊บพาครอบครัวไป ก็เห็นราคาปุ๊บอ่ะคูณจำนวนคนไปอ่ะก็สะอึกอยู่เหมือนกันแต่ก็เลยแอบไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยฉันแค่ขอเข้าไปชะโงกดูนิดๆหน่อยๆนะต้องจ่ายไหม no pay no pay เจ้าหน้าที่ก็อ่ะอ่ะเข้าไปชะโงกก็อ่ะให้ไปคือคือพูดว่าจะแค่ชะโงกแต่พอเขาให้เข้าไปจริงๆปุ๊บก็ไปเดินนู่นนั่นนี่ไปโลชิงช้าอยู่ในนั้นคือเขาพูดเหมือนเขาจะไม่มีปัญหาเขาแขวะคนอื่นนิดนึงว่าคนอื่นทำตัวมีปัญหาจังเลยกับไอ้ที่จ่ายแพงกว่าคนท้องถิ่นแค่สิบเท่าเนี่ยแต่พอตัวเองก็ทำซะเองไม่ยอมจ่ายด้วยแถมยังเข้าไปใช้อะไรฟรีด้วยซึ่งซึ่งพอพูดประเด็นนี้ปุ๊บก็จะมีนี่ไงเหตุผลที่เราต้องเก็บอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือเก็บแพงกว่านั่นแหละแต่ว่าไม่ได้แพงกว่าโดดขนาดนั้นแล้วก็ไม่ต้องหยวนด้วยเจ้าหน้าที่นะโดนคะยั้นคะยอมากๆก็หยวนหยวนให้ก็เก็บไปนั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องเก็บแพงขนาดนี้ ครับก็ไปเล่าเรื่องของคนเมื่อกี้มา <laughs> ทีนี้คือเสียความรู้สึกด้วยแล้วก็จ่ายโดยสายการบินเนี่ยที่อ๊อฟยังสงสัยแล้วเขาก็ไม่เคยเฉลยมาเลยว่าจ่ายอย่างไร จะโดนเก็บไปตั้งแต่ตอนซื้อตั๋วเครื่องบินไหมหรือว่าจะเก็บเอาตอนเช็คอินโหลดกระเป๋า เพราะถ้าใครเคยซื้อตั๋วเครื่องบินก็จะเห็นว่าไม่ได้มีให้ใส่สัญชาตินะตอนซื้อก็คือเรามั่นใจได้ยังไงว่าเงินก้อนนี้จะเอาไปพัฒนาได้จริงๆนี่คืออีกประเด็นหนึ่ง สังเกตว่าประเทศเรามีอุทยานแห่งชาติเยอะมากของไทยมีร้อยกว่าอุทยานแห่งชาติแน่ National Park อ่ะแต่ว่าอย่างเยอรมนีมีแค่สิบหก อังกฤษมีแค่ สักสามสิบ สี่สิบกว่าของเราร้อยกว่าอย่างเงี้ยอะไรมันจะเยอะเพราะว่าคำว่าอุทยานแห่งชาติก็จะต้องเก็บค่าเข้าอ่ะใช่ไหมแล้วถามว่าเขาเก็บไปแล้วเนี่ยเขาได้ทำอะไรหรือเปล่าอันนี้คนที่เคยไปก็ต้องลองมาวิจารณ์ดูเขาได้ไปสร้างห้องน้ำสะอาดหรือเปล่าหรือเป็นห้องน้ำเข้าฟรีหรือเปล่าอ่ะอันนั้นก็กรณีหนึ่งซึ่งก็เลยมาเทียบกับค่าเหยียบแผ่นดินเนี้ยมั่นใจได้ยังไงว่าเขาเก็บไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปปรับปรุงจริงๆ เพราะว่ามันต้องมีตัวอย่างเดี๋ยวพอเราได้เงินไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำโปรเจกต์นี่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 เลยต้องพูดออกมาในข่าวนี้ก็ไม่ได้พูดถึง ก็อย่างที่บอกว่าเก็บก็เก็บแต่ว่าเก็บแล้วเอาไปทำทำดีก็โอเคแต่แค่ความไม่มั่นใจเพราะในนี้ก็มีพูดถึงว่าอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียญี่ปุ่นภูฏานฝรั่งเศสเยอรมันกรีซสวิตเซอร์แลนด์อเมริกานิวซีแลนด์อะไรก็เก็บ tourist tax ทั้งสิ้นแต่เดาว่าเขาคงจะคือบวกทุกคนไปกับค่าตั๋วเครื่องบินไปแล้ว แล้วก็ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยยกเว้นอินโดไม่รู้แต่ว่าที่เหลือในรายชื่อที่พูดมานี่ก็ไปแล้วก็โอเคก็คือสถานที่หรืออะไรไม่รกเลอะเทอะการอำนวยความสะดวกดี มาถึงตรงนี้ก็อาจจะยังมีคนบอกว่าคิดในแง่ร้ายจังเลยเก็บเงินก็ยังดีกว่าไม่เก็บไม่ใช่เหรออย่างน้อยก็ได้ตังค์มาคุณบอกว่าหักค่าใช้จ่ายอะไรไปเหลือสักครึ่งนึงกว่าๆก็คือได้ไม่ใช่หรือประเด็นคืออีกทีนึงนะครับว่าได้ได้นิดเดียวนะแค่ไม่กี่พันล้านอย่างที่บอกต่อให้มีนักท่องเที่ยวเท่าเดิมก็น่าจะ หกพัน ล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นหน่อยคือได้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเสียภาพพจน์แน่ๆคือได้เงินอ่ะมันดีกว่าไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าได้มาแล้วเนี่ยเอาไปใช้คุ้มค่าอย่างที่ทำให้เสียภาพพจน์ตอนแรกหรือเปล่า หนึ่งในสาเหตุที่อ้างเรื่องจะต้องเก็บเนี่ยก็คือในแต่ละปีเราจะต้องเสียค่ารักษาพยาบาลให้ชาวต่างชาติที่อาจจะประสบอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรพวกเนี้ยปีละสามร้อยกว่าล้านแน่ ฉะนั้นเราก็เลยจะต้องดีดตรงส่วนเนี้ยประมาณห้าสิบบาทจากสามร้อยมาเป็นค่าประกันให้กับเขา เงินก็นิดเดียวเขาจะเสียความรู้สึกได้ไงก็คนไทยก็ชอบเข้าห้างอยู่แล้วใช่ไหมสมมุติว่าเป็นเซ็นทรัลก็ได้สมมุตินะนี่คือสถานการณ์สมมติสมมุติเซ็นทรัลบอกว่าโอ้ยวันๆมีคนเข้ามาเดินเยอะเกินไปแล้วเขาก็เลยจะเก็บค่าเข้าให้หยอดตังข้างหน้าเนี่ยคนละห้าบาทหรือหรือไม่ได้เก็บค่าเข้าแต่ว่าเก็บค่าเข้าห้องน้ำคนละสามบาทห้าบาทต่อครั้งคิดว่าจะเป็นยังไงโอ้เงินนิดเดียวทุกคนยอมจ่ายทุกคนก็จะเข้าเหมือนเดิมหรือโอ้อะไรรวยอยู่แล้วทำไมต้องมาเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆหยุมยิ้มแบบนี้ด้วยก็ถ้าเป็นเคสที่สองนี้ก็คือจำนวนคนเข้าห้างก็จะลดลงแน่นอนหรือความเป็นจริงคือต้องการให้มันลดลงอยู่แล้วหมายถึงประเทศเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะได้นักท่องเที่ยวเยอะเกินละเอ๊ะแต่บางข่าวบอกว่าใฝ่ฝันยังจะได้ตั้งแปดสิบล้านนะ <laughs> ปีนี้หวังได้แค่ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะ <laughs> หรือเขาต้องการจะตัดจำนวนลูกค้า <laughs> ให้มาน้อยลงเอ๊ะแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลานะ ปกติแล้วถ้าเกิดจะขึ้นค่าอะไรต่างๆหรือจะเก็บค่าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คือรู้สึกว่าคนมาเยอะเกินไปอย่างเช่นเกาะเวนิสในอิตาลีที่เขาบอกว่าเขาจะเก็บเนี่ยนะก็เพราะว่าคนมาเยอะเกินจุดประสงค์ของออฟที่มาออกความเห็นครั้งนี้ก็คือออฟรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องเก็บ ถ้าจะเก็บก็คือตอนที่คนมันเยอะจนล้นจนเรารู้สึกว่ามันชักจะเริ่มจัดการไม่ไหวอย่างเวนิสที่ออฟยกตัวอย่างเนี่ยตอนนั้นนะเอาไปในช่วงปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยตอนนั้นหน้าหนาวด้วยซ้ำนะเดือนมีนานะเป็นช่วงโควิดด้วยซ้ำนะคนยังเยอะมากอ่ะแทบจะเบียดกันเลยก็ไม่ต้องจินตนาการถึงหน้าร้อนก็คงจะแทบจะเบียดกันตกทะเลไปเลยละมั้งอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะก็ควรเก็บเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดแต่คนมาแบบว่าทวีคูณมากแต่ของเรายังไม่ถึงตรงนั้นเลยอย่างที่บอกปีนี้ยังหกหกนี่ยังหวังได้แค่ครึ่งกว่าๆของของเดิมเท่านั้น แล้วก็ ถ้าเก็บแล้วทำดีก็โอเคแต่อันนี้คือไม่รู้ไว้วางใจได้หรือเปล่า แล้วก็ถ้าจะเก็บก็ไม่ต้องอ้างอะไรก็ได้ก็คือเก็บก็คือเก็บแต่วงเล็บเก็บตอนที่มีคนมาเยอะๆ แล้วก็ต้องเป็นอะไรที่จะไม่ให้กระทบกระเทือนความรู้สึกของคนที่จะมา เราคิดว่าเราควรจะทำอะไรไปก่อนไม่ควรจะต้องมารอนี่เท่ากับว่าเราน่าจะรอนะรอการจะปรับปรุงสถานที่ไปก่อนเพราะว่าจะรอเก็บเงินก้อนนี้เราควรจะทำอะไรไปเลยมีโปรเจกต์อะไรจะปรับปรุงจะสร้างกระเช้าจะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยทำไปเลยแล้วเราจะได้เงินมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าหวังกับเงินแค่นี้คือคุณต้องทำอยู่แล้วไอ้เรื่องปรับปรุงสถานที่เนี่ยทั้งของเรื่องท่องเที่ยวทั่วไปแล้วก็ของอุทยานน่ะคุณต้องทำอยู่แล้วเขาไม่ได้จ่ายตังค์คุณก็ต้องทำถูกไหมถ้าจะเก็บก็คือเก็บตอนที่รู้สึกว่าเออคนมันเยอะเกินแล้วเดี๋ยวมันกระทบกระเทือนกับแหล่งท่องเที่ยวถึงจะทำ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ก็แค่ไม่เห็นด้วยถ้าจะบอกว่าเป็นต่างชาติก็โดนเก็บไปเลยหรืออะไรเงี้ยอันนี้มันไม่มีเหตุผลอะไรเราควรจะมีเหตุผลมาสู้กันว่าจำเป็นจริงๆหรือแล้วก็มันกระเทือนกับความรู้สึกของคนที่จะไปแค่ไหน คนที่อยากจะไปอยู่แล้วอ่ะตั้งเป้าจะไปอยู่แล้วก็คงไม่ได้รู้สึกอะไรแต่คนที่แบบว่าเอออยู่ดีๆก็มีชื่อประเทศไทยแวบเข้ามาในหัวเออจะไปหน่อยสิฮะทำไมมีช่วงนี้มีข่าวไม่ดีอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ใครจะไปรู้ครับก็เอาเหตุผลมาสู้กันนะครับก็ลองคอมเมนต์กันดูครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ